พร้อมนะครับ โอเค
สวัสดีครับตอนนี้นะครับวันที่6นะครับวันพฤหัสที่6ตุลาตอนประมาณเที่ยง17นาทีนะครับผมอยู่ที่บ้านป่าแกนะครับ อำเภอเมืองตำบลริมปิงนะครับที่ลำพูน มาดูพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการท่วมครั้งที่4ของปีแล้วและปริมาณน้ำนะครับต้องบอกว่าน่าตกใจมากเพราะว่าท่วมมากกว่าปี54ที่เป็นน้ำท่วมใหญ่ของประเทศนะครับซึ่งนี่แนวน้ำเราจะเห็นว่าท่วมหัวเลยนะแล้วก็พื้นที่เนี้ยที่มีปัญหาเราลงมาดูเพราะว่าตอนนี้คือใน180วันก่อนที่จะครบวาระของสภาทางพรรคการเมืองเองหรือทางผู้สมัครเองเนี่ยไม่สามารถที่จะบริจาคหรือช่วยเหลือใดๆได้นะครับเพราะว่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งเราจึงลงพื้นที่มาเพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนแล้วก็เป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะนำความเดือดร้อนเนี่ยไปให้กับหน่วยงานราชการที่อาจจะมีงานล้นมือหรืออาจจะไม่ทราบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนวันนี้ที่มาที่บ้านป่าแกนะครับปัญหาที่เราได้คุยกับท่านนายกเทศขึ้นมาเนี่ยก็คือพื้นที่นี้เราจะเห็นฝั่งนู้นนะครับมีคันกั้นน้ำเห็นไหมมีคันดินที่สูงกว่าระดับน้ำฝั่งนู้นคือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ฝั่งนี้คือจังหวัดลำพูนและเลยแนวนี้ไปนะครับจะเป็นแม่น้ำปิง ซึ่งปัญหาก็คือว่าฝั่งนี้ไม่มีแนวกั้นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำจากแม่น้ำปิงเนี่ยก็จะไหลท่วมเข้ามาในพื้นที่ของประชาชนนะครับซึ่งท่วมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำออกได้เพราะว่าท่วมขึ้นมาจากแม่น้ำเพราะฉะนั้นที่คุยกับท่านนายกเทศมาเนี่ยก็คือวิธีการแก้ไขต้องใช้งบประมาณนะครับซึ่งทางเทศบาลเองก็คงจะไม่มีงบมากมายหลายร้อยล้านที่จะทำพนังกั้นน้ำนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องเป็นหน่วยงานจากทาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับจะเป็นอบจ.เองหรืองบกลางจากรัฐบาลในการที่จะสร้างเขื่อนที่จะกันน้ำในแนวของจังหวัดลำพูนในบ้านป่าแกนี้นะครับไม่ให้ไหลเข้ามาท่วมพื้นที่เกษตรของชาวบ้านแล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังคงรองงบอยู่ซึ่งต้องบอกว่าประสบความเดือดร้อนจริงๆเพราะดูเนี่ยท่วมถึงแนวที่ผ้าที่ตากและครั้งนี้ท่วมเป็นครั้งที่4ครั้งแรกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าทีวีเทินวางบนโต๊ะก็ยังอยู่รอดแต่ครั้งนี้ไม่รอดแล้วนะครับนี่และที่สำคัญคือพี่ผู้ประสบภัยก็อยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นไงพี่ครั้งนี้หนักไหม
หนัก
หนักมาก
หนักมากเลยค่ะ
นี่ท่วมหัวพี่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าเนี่ยดูนี่
นี่คือแนวน้ำและนี่คือผู้อยู่อาศัยคิดดูนะครับว่าคือถ้ายังคงอาศัยอยู่นี่อาจจะเสียชีวิตได้แล้วมีการเยียวยาช่วยเหลือจากทางภาครัฐเข้ามาบ้างหรือยังครับ
เจ้า เจ้า นี่จะ
ก็มีเป็นอาหารแห้ง
เป็นอาหารแห้ง
แต่ก็ยังไม่ได้มีหน่วยงานวันนี้นะครับทาง ทีมจิตอาสาแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นสจนะครับนายกเทศนะครับรองนายกเทศแล้วก็ ประชาชนก็มาช่วยกันทำความสะอาดในบริเวณด้านหน้านะครับแต่ตรงเนี้ยยังช่วยอะไรมากไม่ได้เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นอยู่นะครับว่าน้ำยังคงท่วมอยู่เพราะว่าไหลเอ่อขึ้นมาจากทางแม่น้ำปิงนะครับ ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องรอน้ำลง ถ้าโชคดีไม่มีฝนมาตกเพิ่มหรือถ้าโชคดีไม่มีน้ำป่าจากทางอื่นเข้ามามันก็จะลงนะครับแต่ว่าถ้ามันยังไม่ลงก็คงจะต้องทนใช้สภาพชีวิตกันแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเป็น ทำได้ในตอนนี้ก็คือเป็น กระบอกเสียงที่จะมาบอกว่าพื้นที่บ้านป่าแกยังคงประสบภัยน้ำท่วมอยู่แล้วก็ยังคงรอการช่วยเหลืออยู่นะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมแซมบ้านนะครับหรือว่าเรื่องอาหารหรือยารักษาโรคซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในนี้นานๆโอกาสที่จะเป็นน้ำกัดเท้าหรือเป็นห้องงงฟู้ดเนี่ยมีค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับก็วิงวอนหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ดูแล ส่งงบประมาณลงมาหรือส่งเจ้าหน้าที่ลงมาดูแลปากท้องพี่น้องประชาชนสักหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากช่วงนี้พรรคการเมืองก็คงไม่สามารถทำได้แล้ววันนี้ครับผมก็ไม่ได้มาในฐานะ โฆษกพรรคอย่างเดียวก็มีผู้สมัครของลำพูนด้วยทั้ง2เขตเลยเขต1กับเขต2นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขต1นี่เขต2นะครับเป็นไงบ้างครับกับพื้นที่ลำพูนเรื่องประสบภัยของ
ครับ
พี่น้องประชาชนในจังหวัด
รอบนี้ถือว่าหนักนะครับ เพราะว่าทั้งทางอำเภอแม่ทา ทางอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอตั้งแต่เขต2ไปตั้งแต่ป่าซาง
เขตสองตั้งแต่ป่าซาง
เวียงหนองล่อง
ลี
บ้านโฮ่งลี้เกิด
โดนหมดกระทบหมด
โดนหมดเลย
โดนทั้งหมด
ครับ
ใช่ครับ
เป็นน้ำยังไงครับเป็นน้ำจากภูเขามาเป็นน้ำฝนตกหนักหรือเป็นน้ำที่ รอระบาย
อันนี้ผมคิดว่าทั้ง3ส่วนนะ ก็คือ ปีนี้ฝนเยอะด้วยแล้วก็น้ำป่าจากทางภูเขาทางตั้งแต่ดอยแม่ขนาดตั้งแต่ที่เราตั้งแต่ขุนตาลลงมาแล้วก็น้ำจากทางเชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
น้ำปิงก็เข้ามาสมทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเจอปัญหาหลายๆด้าน
อืม
ก็พยายามจะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้แต่ครั้งนี้180
ครับ
วันก็มีปัญหาอย่างที่คุณเพชรบอกเมื่อกี้ก็คือได้แต่มารายงานสถานการณ์แล้วก็ให้กำลังใจครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะครบ180วันเนี่ยทางผู้สมัครเองก็ได้เข้ามาดูแลเพราะว่าน้ำท่วมมานานแล้วเนอะ
ใช่
ตรงนี้เราก็ลงพื้นที่มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
เรา
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็ท่วมหลายหลายรอบครับรอบหนึ่งรอบสองตอนนั้นยังไม่ประกาศผมก็กับพี่เต๋อก็ลงมา
ใช่ ก็มาช่วยได้
ก็เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านเอาอาหารแห้งมาบ้างเอาน้ำดื่มมาบ้างนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจชาวบ้านแต่ตอนนี้พอเข้า180วันเราก็ไม่สามารถช่วยได้ทำได้อย่างเดียวก็คือมาดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ไปประสานหน่วยงานราชการ
น้ำดื่ม ใช่ ใช่ใช่
ที่จะมาดูให้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็มีทางท่านสท
ใช่สทแล้วก็นายก
มา แล้วก็นายกกำลังทำความสะอาดกันอยู่ด้านหน้านะครับแต่เมื่อกี้นายกบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่ามีฝายพะเยา
ใช่ ใช่
ที่เป็นฝายซึ่ง ทาง กรมชลประทานเป็นเจ้าของแต่ยกให้เทศบาลแล้ว
ครับ
แล้วมันเป็นการปิดกั้นน้ำทำให้น้ำระบายได้ช้าทำให้เกิดการท่วมขังค่อนข้างสูง แล้วก็ประตูระบายน้ำเนี่ยกว้างประมาณ 1.2 เมตร มี 4 บาน
ใช่
ซึ่งต้องใช้มือในการเปิดปิด แล้วพอน้ำเยอะมันท่วมถึงเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าเข้าไป
ใช่
เพราะ
ใช่
กังวลถึงแรงน้ำซึ่งอาจจะทำให้คนที่เข้าไปเปิดปิดเนี่ยเกิดอันตรายได้
ใช่ใช่
ก็เลยอยากจะวิงวอนนะครับกรมชลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูแลปรับปรุงให้การเปิดประตูระบายน้ำเนี่ยทันสมัยขึ้นและปลอดภัยขึ้นรวมถึง ระยะในการเปิดเนี่ยให้มันกว้างมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้น้ำที่ขังอยู่ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยมันหายไปเร็วขึ้น
ใช่
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชีวิตที่ต้องทนอยู่กับน้ำพืชผลทางการเกษตรก็อาจจะเสียหายได้ซึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ทางภาคเหนือเราก็รู้อยู่แล้วว่าปลูกทั้งมะม่วงลำไยเป็นไม้ยืนต้น
ใช่
ซึ่งถ้าสำลักน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยใช้เวลาเป็น10 ปี
ใช่
กว่าที่จะปลูกทดแทนขึ้นมาได้
แล้วเก็บผลผลิตได้อีกรอบหนึ่งใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับก็วิงวอนฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาดูแลแก้ไขมาทราบถึงปัญหาที่แท้จริงในการที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนไม่ใช่พอน้ำท่วมทีก็แจกของทีน้ำท่วมทีก็แจกของทีทำความสะอาดกันทีมาดูครับว่าทำไมมันถึงท่วมแก้ปัญหายังไงที่จะแก้อย่างยั่งยืนใช้งบจากส่วนหน่วยงานไหนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเรายังคงมีงบที่จะใช้จ่ายอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับในการที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากหน่วยงานภาครัฐด้วยยังไงพรรคก้าวไกลก็จะพยายามลงพื้นที่ให้ทั่วประเทศนะครับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุทกภัย วาตภัยหรือใดๆนะครับที่คิดว่าก้าวไกลสามารถจะเป็นสะพานในการที่จะนำปัญหาไปสู่หน่วยงานราชการได้ให้บอกพวกเรานะครับถึงวันนี้เราอาจจะลงไปช่วยด้วยตัวเองไม่ได้ตามกฎหมายการเลือกตั้งนะครับแต่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงแทนทุกๆคนได้นะครับยังไงก็ใครที่มีปัญหาอะไรติดต่อที่พรรคก้าวไกลได้นะครับหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่อื่นๆของบ้านป่าแกนี้ดีกว่านะครับ เว้ย <laughs> ตุ้มไปนี่ฮาเลย
ผมคิดว่านะอีกอันหนึ่งที่เราไอ้นโยบายของเราเข้าถึงนะก็คือเรื่องของกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เห็นไหมเพราะว่านายกรู้ปัญหา
ใช่
ทีมสทรู้ปัญหาหมดแต่ งบประมาณ
ไม่มีงบ ใช่ใช่
แล้วก็การจัดการว่าอำนาจทำได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าหลายๆที่เราเจอว่าเขารู้ปัญหาแหละแต่ด้วยอำนาจหน้าที่หรือบทบาทของเทศบาลนั้นๆอ่ะ ทำได้หรือเปล่าต้องรอกฎหมาย
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สะท้อนมาว่าการกระจายอำนาจ ให้การปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจและมีงบประมาณมันสำคัญจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้ปัญหาของท้องถิ่นก็คือคนที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับไม่ใช่คนที่มาแค่ปี2ปีแล้วก็ไป ต้องเป็นคนที่เกิดเติบโตแล้วก็มีจิตสำนึกร่วมกันกับท้องถิ่นเขาก็จะรู้ถึงปัญหาและถ้ามีงบประมาณที่สามารถแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นได้ผมเชื่อครับว่าปัญหามันจะถูกแก้อย่างยั่งยืนและ ต้องเป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่ามากที่สุด
ค่าใช่ครับใช่
โอ้อยาก
ครับซ้ำซากจริงๆครับสงสารชาวบ้านครับจริง
ใช่ครับ เพราะว่าบางที <coughs> ทางนายกเทศหลาย ๆ ที่ก็อยากจะทำเลยนะ แต่ด้วยติดที่บอกว่าอำนาจนี้ทำได้หรือเปล่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำแล้วมีติดกฎหมายแล้วก็เวลาเขาพ้นวาระไปกฎหมายไอ้ตัวบทลงโทษนี้ยังผูกพันกับเขาอยู่เนี่ยแทนที่เขาจะมาช่วยชาวบ้านกลับกลายเป็นว่าเขาต้องมา รับภาระในการขึ้นลงขึ้นศาลอีก เพราะฉะนั้นต้อง
ใช่ มันก็เลย
โปรเทคเขาด้วย
กลายเป็นหลาย ๆ คนไม่กล้าตัดสินใจ
ใช่ครับใช่
ลังรอเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ช่วยชาวบ้านแต่ตัวเองมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลดีไม่ดีโดนดำเนินคดี
ใช่
ก็ไม่เสี่ยงดีกว่าโอ้โหอยากให้เห็นแนวน้ำ
ใช่
ตรงกระจกชัดเจนมาก คือทะลุเข้าไปจนเรียกว่าตู้เย็นตู้เล็กนี่มิดน้ำอ่ะ
มิดอะผมว่ามิด 2 เมตรอะน่าจะได้
ส่วนคือนี่ตัวสูบมาตลอด
ใช่ครับอ๋อเชียงใหม่สูบมาต้องระบาย
ซึ่งตรงนู้นน่ะมันเป็นคันกั้นน้ำในแนวของเชียงใหม่เขา
แล้วเขาก็ปล่อยออกมา
ก็ต้องสูบมาลงปิงซึ่งตรงเนี้ยพอมันไม่มีแนวคันกั้นอ่ะมันก็ไหลมากองอยู่ที่นี่หมดเลย อยากให้ดูเลนนะครับหลายพื้นที่ที่เป็นที่ดอนที่สูงกว่าตรงนี้นะครับเราอาจจะเห็นว่าโอ๊ยน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำลดก็หายอยากให้ดูว่าลดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ ลดแล้วสิ่งที่เจอก็คือเลนที่มากับน้ำหลายคนอาจจะมองอ้าวก็แค่ดินเองนี่มันจะเป็นอะไร นี่อยากจะให้ดูว่า เหยียบลงไปเห็นไหมครับเท้าหายไปเลย เนี่ยคือสิ่งที่มากับน้ำ เนี่ยคือสิ่งที่ทิ้งไว้ในบ้านเนี่ยคือสิ่งที่ทิ้งไว้ตามถนนและปัญหามันคือถ้าน้ำลดแล้วไม่รีบทำความสะอาดสิ่งที่เกิดขึ้นคือแห้งแข็งเป็นโคลนซึ่งจะทำความสะอาดยากมากและการทำความสะอาดมันไม่สามารถที่จะใช้ไม้กวาดเห็นไหม เนี่ยผมถือไม้กวาดมากวาดก็กวาดได้ไปไม่หมดแล้วมันค่อนข้างหนักทีเดียวมันจำเป็นจะต้องใช้รถฉีดน้ำแรงดันนะครับเข้ามาตอนนี้ก็จริงๆอยากได้รถจีโน่เนอะเพราะว่าเห็นฉีดน้ำได้แรงดี ถ้าได้จีโน่ก็คงจะดีอ่ะถ่ายรูปกับน้องหน่อย
จีโน่นี่เขาประกาศ
มาเหนื่อยไหมลูก
นิดนึงค่ะ
ได้ กำลังใจสำคัญครับ
กำลังใจสำคัญนะครับสู้ๆ
เอาว่าที่สสเข้าด้วย
มาพวกเราทีมเราเข้ามา
สู้นะสู้นะได้อยู่นะ
คนรุ่นใหม่ในอนาคตครับ
เราต้องให้กำลังใจน้องๆไว้เพราะว่าน้องต้องเจอผู้ประสบภัย
1 2 1 2
โอเคขอบคุณนะคะสู้ๆนะลูก
สู้นะสู้
พ่อกับแม่ก็ปู่กับญาติเลยนะเปลี่ยนเสื้อสีนะลูก
นะ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้อยู่
โอเค
ตอนนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันเองก่อนนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนาะก็ต้องช่วยทำความสะอาดบริเวณบ้านกันก่อน
ใช่
แล้วก็ในส่วนของเทศบาลเนี่ยเดี๋ยวรถอะไรก็จะตามมา เพราะว่ามันเป็นกันหมดอะนะก็เลยต้องพึ่งตัวเองก่อนครับตอนนี้
โอ้โหอยากจะบอกว่า
ถ้าแห้งขึ้นมา
ถ้าแห้งนี่ดูไม่จืดเลยนะ
ไม่จืด
คือเซาะก็ไม่ออกนะเนี่ย
ต้องใช้ รถไถดัน
แล้วตอนนี้ด้านหน้านะครับ ทางเทศบาลนะครับ ท่านนายกท่านรองนายกก็ กำลังพยายามทำความสะอาดบริเวณวัดอยู่ เพราะว่าวัดเองเนี่ยก็ท่วมไปถึงภายในพระอุโบสถเลยนะแล้วพระอุโบสถก็ยกสูงแล้วก็ยังท่วมเข้าไปนะครับ ซึ่งทำให้ เกิดความเสียหายภายในค่อนข้างสูงทีเดียวก็เลยต้องรีบทำความสะอาดก่อน เพราะว่าเป็นวัดทุกคนก็คงทราบว่าในต่างจังหวัดก็เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นพื้นที่ที่รวมชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆ หรือกิจกรรมใด ๆนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องรีบทำความสะอาดวัดและโรงเรียนก่อน
ในส่วนของเรื่องการ ดูแล
ครับ
เกี่ยวกับพืชผลการเกษตรของ เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านต่อไปอนาคตในส่วนของต้นลำไยก็ดี ต้นพืชผล
ครับ
มีโอกาสที่จะเสียชีวิต
ใช่
เพราะมันโดนน้ำ
โดนน้ำแช่นานมากรากอาจจะเน่าตายได้นะครับ
แต่ถ้าเป็นพืชล้มลุกนี่เรียบร้อย
แล้วก็วันนี้นะครับเดินไปทั่วลำพูนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนฝากคือราคาลำไย ราคาพืชผลทางการเกษตร และไม่ใช่แค่ราคาพืชผลนะครับ ต้นทุนในการผลิตด้วยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยา กำจัดศัตรูพืชที่จำเป็นต้องใช้
ใช่
เป็นไปได้นะครับ อยากให้มาช่วยดูแลตรงนี้นิดนึงนะครับ อย่าปล่อยให้ล้งจีนเป็นผู้กำหนดราคา โดยที่สุดท้ายแล้วคนที่ได้กำไรเป็นเพียงล้ง แต่ผู้ผลิตเกษตรกรพื้นถิ่น ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ แล้ววันหนึ่งสุดท้ายเราเคยเห็นภาพเกษตรกรที่ตัดต้นลำไยทิ้ง เพราะทนแบกรับต้นทุนไม่ไหว ต้องไปทำอาชีพอื่น หรือหลายคนขายสวนทิ้ง อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ในเมื่อรู้ปัญหาแล้วนะครับ หาวิธีการในการที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิต ในการที่จะเก็บรักษาผลผลิต หรือในการที่จะพยุงราคาสินค้าเกษตรนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทราบครับว่าทุกวันนี้งบประมาณมีไม่ได้เยอะมากครับ แต่ลองหาวิธีที่จะพยุงให้เขาอยู่ได้นะครับ
เละครับ
นี่เข้ามาพื้นที่วัดแล้วนะครับ ก็เริ่มล้างทำความสะอาด
วันนั้นพายเรือเข้ามาใช่ไหม
ใช่พายเรือเข้ามา
นี่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ ล้างมา4 รอบยังครับเนี่ย
4 รอบแล้วครับผม
คิดว่าจะมีรอบ5ไหม อย่าเลย
อย่า
อย่าเลย
พอแล้ว ครับผม
โอ้โห นี่4 รอบดูสภาพอาคารแบบ เหนื่อย
แม่ท่วมหัวเขาผู้ช่วยเนาะ
ครับผม ครับผม
ผู้ช่วยยังขาดอะไรไหมที่คิดว่าถ้า มีคนอยากจะเข้ามาช่วยเราเนี่ยเราอยากได้เร่งด่วน มีไหมอาหารแห้งน้ำเครื่องสูบน้ำหรือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง มีอะไรไหมหรือเอ้ยตอนนี้พอแล้วต้องการแค่กำลังใจ
เอาก็ไอ้กะ
น่าจะมาเรื่อยๆได้อยู่เนาะ
มาก็
ในส่วนของอาหารการกินก็ยัง ชาวบ้านก็ยังไม่สามารถประกอบ ทำเองได้
เราก็ยังเห็นนะครับว่าชาวบ้านยังไม่สามารถประกอบอาหารการกินได้ด้วยความที่หนึ่งคือเราต้องตัดไฟ
น้ำด้วยน้ำก็ประปาใช้ไม่ได้แล้วตอนนั้น
แล้วก็ น้ำก็ใช้ไม่ได้นะครับไม่ใช่แค่น้ำบริโภคนะครับน้ำอุปโภคต่างๆก็ใช้ไม่ได้เพราะเป็นโคลนหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ในพื้นที่ไหนนะครับ
ครับไม่ใช้
เนื่องจากตอนนี้ท่วมเกือบทั้งประเทศด้านบนนะครับภาคเหนือและภาคอีสาน ไม่จำเป็นว่าจะต้องส่งมาที่ลำพูนอย่างเดียวแต่คนที่อยู่เชียงใหม่อยู่เชียงรายหรืออยู่ลำพูนในพื้นที่ที่ไม่ท่วมอยากจะส่งต่อความช่วยเหลือก็ที่บ้านป่าแกนะครับส่งมาได้นะครับแต่ส่วนในจังหวัดอื่นๆที่ดูอยู่นะครับลองดูว่าข้างๆอำเภอหรือตำบลหรือหมู่บ้านข้างๆท่วมไหมช่วยเหลือกันครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยลดต้นทุนในการขนส่งนะไม่ต้องส่งมาไกลทำให้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวความช่วยเหลือจะส่งต่อๆกันมาเอง ยังไงก็
ผ่านผู้นำโดยตรงเลยก็ได้ครับผ่านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านโดยตรงก็ได้
ครับ ลองถามกำนันหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
หรือผ่านผู้นำท้องถิ่นก็ได้ ส่วนของท้องถิ่นก็ได้
ว่า ยังช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างนะครับคนละเล็กคนละน้อยน้ำขวด2ขวดคนละแพ็ค2แพ็คก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้คนที่ประสบภัยจริงๆต้องบอกว่าเขาไม่ได้ที่จะ มาขออย่างเดียวแต่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราพอจะหยิบยื่นน้ำใจให้กันได้ก็ต้องรบกวนด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงก้าวไกลก็จะเป็นสะพานให้กันแล้วกันว่าพื้นที่ตรงไหนที่มีพื้นที่ตรงไหนที่ยังต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะไปที่เชียงใหม่ต่อนะครับยังไงลำพูนวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะมารายงานกันเป็นระยะระยะว่าเราลงพื้นที่ตรงไหนสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนักจริง
ท่วมโหดเหลือเกิน